นะครับ อ่าตอนนี้เขาก็ได้รถจักรแล้วนะครับรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ที่เดินทางไปทางพุ่นละครับทาง เมืองเซบั้งไฟนะครับคิดว่า ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศเมืองท่าแขกไปซะก่อนนะครับ ครับ มุ่งหน้าไปทางเซบั้งไฟไปทางเมืองไชยบุรี ทางลัดไซเซโนพุ่นละครับ อ่ะก็ติดตามเส้นทางการเดินทาง ของเราไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะไปแวะบ้านใดแน่แวะตลาดใดแน่แวะเมืองใดแน่นะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศตลาดหลักสามนะครับ
การได้เป็นเบาะหลังของนางมัลลิกา
ตอนนี้นะครับผมมาเดินทางมาถึงตลาด
ผลหู ในน้องหกสัญญา
บ้านคำขี่ไก่นะครับ
ปัจจุบันไม่สามารถแสดงฤทธิ์ได้
<laughs> ตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับ
แม่สันนิษฐานว่าอาจเป็นการยั่วเอาลูกตนไปเพราะว่าในภาพวงจร
ตลาดคำขี้ไก่นะครับ นี่ครับ พามาชมบรรยากาศตลาดคำขี่ไก่นะครับ
เห็นลูกถูกส่งไปพร้อม
แม่ค้าก็นอนหลับแล้วล่ะครับนี่
กับ
เหลือแต่ของนี่แหละว่างอยู่นี่ครับ
ลูกส เช็คชื่ออยู่โทรศัพท์ซึ่งกันกับบุคคลที่มารับเอาที่สามเช็คชื่อว่าเอื้อย
ตลาด อันนี้บ้านคำขี้ไก่เราเลยเป็นบ่ครับ
โดยตลาดใกล้
หักทางข้อมูลติดต่อเบอร์ดังกล่าวก็สามารถติดต่อ
เอ่อสบายดีนะครับเด้อสบายดีเด้อ
สบายด
ได้
ี
เอ่อ
ถ้าบุคคลดังกล่าวเป็นคนตัวยวเอาเงินของตน
บ้านคำขี้ไก่แล้วก็ตลาดคำขี้ไก่เนาะนี่เนาะบ่แม่นคำขี้เป็ดบ่แม่นคำขี้กา
สิ่งที่บ่ดีและหลอกหลาย ปัจจุบัน
<laughs> บ่แม่นคำขี้งัวคำขี้ควายนะครับเด้อตลาดนี่คือตลาดบ้านคำขี้ไก่นะครับ
แจ้งความช้าและตำรวจ ถ้าหากผู้ใดพบเห็นน้องคนนี้ติดต่อหาเบอร์ศูนย์สองศูนย์ห้าสี่ห้าเก้า
แล้วก็เลยเป็นตลาดน้อยๆแน่ถ้าเป็นคำขี้ควายขี้งัวอาจสิใหญ่กว่านี้
ศูนย์สองศูนย์
<laughs> นะครับจะ
ขายเป็ดขายไก่
เจ็ดหกหนึ่งแปดสี่เก้าสี่เก้า
จะจะขายหยัง
ขายเป็ดขายไก่
ขายเป็ดขายไก่
วิทยุสากลแห่งสปจีนได้รายงานว่าผู้ตางหน้ารัฐบาลจีนและรัฐบาลสิงคโปร์
อยู่ในเข่งคุณบ่ โอ้เรามาขายเป็ดขายไก่นะครับเด้อนี่ครับ จะเข่งเหรอของเจ้า
ลงนามในสัญญาว่าด้วยการยกเว้นวีซ่าให้แก่บุคคลที่ถือหนังสือผ่าน
มาหลายอยู่บ่เอามาหลายอยู่บ่
มีสามเพลง
แดนทั่วไปซึ่งกันและกัน
บ่ขายหยังไก่หรือเป็ด
ระหว่างสปจีนสิงคโปร์
เป็ดก็มีไก่ก็มี
โดยจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการนับแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพัน
บ่ มาขายกับไผกับแฟนบ่
มาคนเดียว
สิบสี่เป็นต้นไป
อ้าวแฟนคือบ่มานำสิ
เพราะเวลานั้น
แฟนกันอยู่เฮือน
บุคคลที่ถือหนังสือผ่านแดนทั่วไปของสองฝ่าย
โอ้แฟนอยู่เฮือนจะมาขาย ครับอ้าวให้โชคมาได้ไหมค่ะเด้อ
สามารถเข้าไปท่องเที่ยวเมือง นอกดำเนิน
โดย
เดี๋ยวทายเบิ่งกัน
ธุรกิจและเฮ็ดเวียกสู่ตัวอื่นในประเทศใดก็ตาม
เป็ดเจ้า โอ้ปลากับมีนะครับเด้อตลาดคำขี้ไก่นะครับนี่ครับ
โดยบ่ต้องขอวีซ่าภายในเวลาสามสิบ วัน
ปลาดุกหน้า
ปัจจุบัน
ปลา
สปจีนได้เซ็นสัญญายกเว้นวีซ่าซึ่งกันและกันกับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ปลาคอตัวบักใหญ่นะครับนี่ครับนี่ครับ
ประเทศที่ได้กวมเอาทางประเภทหนังสือผ่านแดนที่ต่างกัน
อืมอย่างน้อนี่น้อ หนูบ่
ได้เซ็นสัญญาหรือมีสัญญากับทั้งสองประเทศรวมทั้งสิงคโปร์
ตัวใหญ่นะครับ นะครับ
มาลดีฟกาซัคสถาน
นี่ครับ
และประเทศอื่นๆนอกนี้
เอ่อคนที่ขายเอามาใส่เข่งไว้
ยังมีหกสิบกว่าประเทศและเขตแคว้นได้ปฏิบัติการยกเว้นวีซ่าหรือวีซ่ากับด่านแก่พลเมืองจีน
แต่ขายเลยนะครับนี่ครับเป็ด เป็ดนะครับ แล้วก็ไก่นะครับนี่ครับ นี่แหละครับไก่ส่วนหลายนะครับสมกับเป็นคำว่าตลาดบ้าน คำขี้ไก่นะครับนี่ครับ ผู้ใดอยากได้เป็ดก็มาเลือกเอาเด้อ เอาเป็นโต ไปเอ็ดเอาเลยนะนะครับนี่ เสียไปเลี้ยงก็ได้เสียไป ต้มไปแกงก็ได้นะครับเป็ดไก่อยู่นี่มีหลายนะครับ อยู่ตลาดบ้านคำขี้ไก่เขานี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือ ตลาดบ้านคำขี้ไก่นะครับ มาเบิ่งแม่ค้าทั้งนี้ขายอย่างน้อทั้งนี้น้อแม่ค้าเอ้ย
กล้วยจ้า
ขายกล้วยขาย ไอ้มะกอก <laughs> โอ้มะกอกกับไข่ มดแดงนะครับมีทั้งตรงมีทั้งรีบทั้งตรงปนกันนะครับจานเท่าไหร่ละแม่ค้า
จานละเศร้า
สาวพัน
เศร้าพันกีบ
สาวพันกีบเนาะผมแม่ค้ากำลังเสริมสวยอยู่แม่ค้าก็ได้เออ รู้สึกว่าจะเห็นในคลิปเบาหน้าอยู่วังสองสามมือ <laughs> แม่นผู้นี้บ่ล่ะ
อุบัติเหตุรถบรรทุกที่เมือง
แม่แหละ
แม่นอยู่บ่
ทางอยู่บ้านวังลีเมืองปาก
แม่แหละ
นั่น
กำลังกินข้าวเราลงเลยเนาะเรา
กำลังกินเก่า
สายแอบเป็น
ลงแล้ว
แล้วมาเมื่อใดเบาหน้าแล้วมาเมื่อ
เสาสามเสา
มาซื้อ
เมื่อคืนนี่บ่
ย้อนความหึงหวงอยู่แขวงคำม่วน
เบิ่งคลิปแล้วอยู่เมื่อคืนนี่
ตำรวจจราจรไทยถือใบออกย้อนข่มขืนในข้อหายังค่าปรับใหม่
เออ ผมก็เลยว่าไอ้บันคำขี้ไก่นี่ ทางสิไป เซ่บังไฟเนาะ
สามสิบเอ็ดมังกรสอง
ไกลบ่เซ่บังไฟ
ห้องการอุตสาหกรรมและการค้าเมืองขวาแขวง
ไป
ยังบ่ไกลเนาะ
สามสิบเจ็ดลัก
ไลฟ์สินค้า
ประมาณสามสิบไปลักกันบ่
นั่นแหละ
ครับผม อ่านี่ครับ ผมได้มาเห็นแล้วตลาดคำขี้ไก่นะครับเห็นแต่ใน YouTube เพิ่นนะครับ ผมก็ได้ผมก็มาเห็นแล้วบัดนี้ นี่ครับ
ยัง
นี่คือตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับ
หวานบ่
บ่แม่นบ้านคำขี่งัวขี่ควายเด้อ ถ้าคำขี่งัวขี่ควายอาจสิใหญ่กว่านี้เนาะแม่ค้าอันนี้ตลาดคำขี่ไก่ซื่อเนาะเจ้าขายหยัง
ขายไก่
ขายไก่
โดย
คือมานั่งอยู่ไก่เด้อจ้ะ
เอาไก่ไปที่ไปนั่งไก่ไก่
คือ เจ้าคือว่านั่งเฝ้าไก่เจ้า
ไก่มันไก่โพดนั่นแหละ
นึก นึกว่ามันขายอันนี้สันดอกนี่
มาเปิดซี่มึงรู้
กอกบักแกกนี่เผือกเผือกนะครับ
ไม่จะบอกข้ามาเอานะ
ของแม่ของแม่ค้าทั้งนี้บ่แผงนี่
มาซี่มึงรู้มันหวาน
ห้านนี่ของเจ้าบ่ โอ้ห้านเราห้านบางใหญ่นะครับปานห้านหมอลำเสียงอีสานหมดเด้อนี่ ห้านขายแบบของเล่านี่ในบักแตง ไอ้มันเผากับมีนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับ
หนึ่งสมัยที่หนึ่ง
ครับเมืองท่าแขกเด้อ
ซึ่งต้องเป็นผู้ที่มีมาตรฐานเงื่อนไขครบถ้วนยึดมั่นอุดมการณ์สังคมนิยมมีคุณสมบัติศีลธรรมปฏิวัติบัตรศีลธรรมปฏิวัติ
นี่ครับผู้ใดมาก็มาแวะได้นะครับแวะ เลือกซื้อเลือกชมเลยนะครับมีทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งหยังมีเบิดนะครับสินค้า
มีทัศนทักษะภักดีต่อประเทศชาติต่อประชาชน
ปูปลาหน้าเหนียวมีนะครับ เอา
เป็นแบบอย่างนำหน้าในการปฏิบัติกฎระเบียบของพรรคกฎหมาย
เอาก็จะเดินทางต่อไปนะครับ อันนี้เพื่อนเอิ้นตลาดบ้านหยังครับ บ้านนาสะอาด เมืองท่าแขกเด้อเนาะ อ๋อนี่คือตลาดบ้านนาสะอาดครับมีตลาด น้อยๆอยู่นี่อีกนะครับนี่ครับเดี๋ยว ผมพามาชมนะครับ ตลาดบ้านนาสะอาดนะครับ แขวงคำม่วน เมืองท่าแขกนะครับ มาชม
เฮ็ดไว้เอ้ย
ขายหยัง
ขายเฮ็ด
ขายเห็ด
ขายเฮ็ดขายมะแตงขายมะกอก
นี่บ่ ไม่หยังอันนี้เขาเกิดน้อยหยังนี่
สาร
หน่อสารนะครับ
เฮ็ดนะคะ
เห็ดนางฟ้านางรมนะครับ ผู้ขายกับนางฟ้าคือกัน
ทำไมถูกขายกับนางฟ้านางเท่า
แตงหน่อไม้ถุง
ทำไมถุงมะกอก
อันนี้มะกอกเนาะ
มะกอกหาหน่วยไร
กอกหาหน่วยบ่แม่นมะกอกหาหน่วย
มะกอก
<laughs> กับมะกอกหาหน่วยเนี่ยบ่เป็นทาได้เนาะ
แม่น
อ่าอันนี้คือมะกอกจากต้นนะครับนี่ครับ
แม่น
ตำใส่บักฮวงตำใส่บักทั่วแซ่บนะครับ
แซ่บ
นี่คือตลาดบ้านนาสะอาดเนาะ
แม่นน่าจะอาด
ตลาดบ้านนาสะอาดนะครับนี่อยู่ เมืองท่าแขกเนาะ
แม่น
อ่าแขกคำม่วนเฮานี่ครับเป็นตลาดน้อยๆอย่างนี้นะครับเห็นแล้วก็เลยอยากมารีวิวให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนะครับ ขนมกล้วยทอดก็มีนะครับขนม ไข่หงส์นี่ มันทอดนะครับได้ผล ขอข้าเพิ่นกำลังทอดจั่วๆอยู่พุ่น <laughs> อ่ะนี่ครับ ผู้ใด ได้มาเที่ยวทั้งเมืองท่าแขกเลยมาทางไหนสิไปเมืองเซบั้งไฟนะครับ กับมีตลาดบ้านนาสะอาดนะครับ เป็นบ้านที่ ใหญ่พอสมควรนะครับบ้านเจริญเติบนะครับบ้านนาสะอาดนะครับ ทั้งนี้กับเพื่อนกับขายสินค้าทั้งการเกษตรนะครับมีบัตรนะครับ บักเขือบักแตงเนาะแม่ค้าเนาะ ตัวปลามีทั้งพี่ ครับปลาดุก นี่คือตลาดบ้านนาสะอาดนะครับ อยู่ เมืองท่าแขกนะครับเขตเมืองท่าแขกอยู่นะครับ นี่ครับทางสิไปเซบั้งไฟนะครับ นะครับ มีหอดหอยแข้งหอยหงายเด้อมีเบิดเนี่ย อันนี้ปลาหุ่นตัวบางใหญ่ อ่าทางพี่กับแม่ค้าเราขายเนื้อหมูเนาะแม่ค้าเนาะโลละจักพันครับนี่
โลแปดสิบไหม
แปดสิบพันนะครับนี่หัวหมูกับหัวบางใหญ่
แมน
อ่า
สิบห้า
เดี๋ยวแต่หัวมันก็ได้เนาะแม่ค้า
ได้
เออ นี่ครับ พืชผักทางการเกษตรนะครับมีหลายนะครับ <laughs> อยู่ตลาดบ้านนาสะอาดเท่านี้แหละครับนี่ครับทางที่ไปเมืองเซบังไฟนะครับ โอ้ได้อย่างน้อมาซื้ออย่างน้อผู้นี้เนาะได้หลายแท้
ของกิน
อ่าซื้อของกินไป เฮ็ดอย่างหลักขึ้นละซื้อไปหลายแท้ ซื้อไป
หลายอย่างก็เลย
ซื้อพี่น้อง
<laughs> พี่น้องหลายคน
พี่น้องหลายคนบ่
โดย
โอ้ครับเมื่อบ้านใดล่ะนี่
ฮะ
เมื่อบ้านใด
แล้วจะอ่านนี่อะไร
โอ้ยินยานาสะอาดนี่ติ
อืม
นี่ครับนี่ครับบรรยากาศบ้านนาสะอาดครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้กับแม่ค้าขายบักไม้นะครับแตงโม บักขามหวานลำไยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับบ้านนาสะอาดนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับเป็นบ้านที่ใหญ่เจริญพอสมควรนะครับนี่ครับครับ นี่ตลาดน้อยข้างทางนะครับ ทางนี้ก็จะไป ไปเซโนนะครับทางนี้นะครับ ไปเมืองเซบังไฟแล้วก็ไปเซโนนะครับ อ่ามาจากท่าแขกนะครับ ไปเซโนไปสวรรณเขตไปพุ่นละครับนี่ครับทางเส้นนี้นะครับ ผมก็รีวิวให้เบิ่งตลาดบ้านนาสะอาดนะครับ ก็เป็นบ้านที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ บ้านที่เจริญเติบนะครับครับ อยู่ในเขตเมืองท่าแขกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อนะครับทางเมืองเซบังไฟนะครับ อาพบกับผ้าเขามาเลาะชมเบิ่งบ้าน อันหน้ากระแสนะครับ อันหน้ากระแส เมืองท่าแขกนี่แหละครับแขวงคำม่วนนี่แหละครับ อันหน้ากระแสนะครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ แขวงคำม่วนที่เก่านะครับ ครับพามาเลาะชมเมืองบ้านเพิ่น บ้านนากระแสมาสั่น ทางสิไปเซบังไฟนะครับ เดี๋ยวเลาะไปชมเมืองทางนี้อันนี้วัดเพิ่นนะครับ นี่วัดเพิ่น พาไปชมเมืองทางนี้อีกสักวัน บรรยากาศด้านหลังเก่าๆก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ คือบ้านนากระแสนะครับ เมือง ท่าแขกนะครับแขวงคำม่วนนะครับ ครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เขามารอชมเบิ่งนะครับแต่ละหมู่บ้านเนะครับ ก็เป็นจังไดนะครับ บ้านเมืองเป็นจังไดนะครับ อันนี้เป็นอยู่ใน เมืองท่าแขกนะครับเขตเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนคือเก่านะครับ บ้านนากระแส ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะกลับออกไปถนนใหญ่พุ่นละครับบาด เป็นโรงเรียนนะครับ บ้านหน้ากระแสนะครับ เป็นโรงเรียนเพิ่นนะครับ บ้าน ดงกระแสนะครับบ่เป็นหน้ากระแส บ้านดงกระแสนะครับ อ่ะเอาก็จะออกไปทางถนนใหญ่พุ่นละครับ มุ่งหน้าไปเมืองเซบังไฟพุ่นละครับ บ้านดงกระแสนะครับ บ่แม่นหน้ากระแส อ่าก็มารอชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น ซื่อๆนี่แหละครับ เอาก็สิเดินทางไปพุ่นละทั้งเมืองเซบังไฟนะครับต่อนะครับ น้ำมันนี่ก็ เติมมาเต็มๆขี่มาได้ยี่สิบกิโล รถมันเข็ม สงสัยเข็มสิเสียครับเสียเกวัดน้ำมันสิเสีย เดี๋ยวก็ขึ้นไปอยู่สูงๆเดี๋ยวก็ลงมาอยู่ต่ำๆ โอ้ย <laughs> ตายตายตายกูบาด เข็มน้ำมันตัว ขี่เขาเข้าไปทางนี้นะครับบ้าน ดงกระแสนะครับ บ้านคำดอกไม้ต่อไป ทางไปมุ่งหน้าไปทางเซโนนะครับ อยู่ผ่านเมืองเซบังไฟแล้วก่อนนะครับเมืองไซบุรีนะครับ อ่ะก็ติดตามเส้นทางเข้าไปเรื่อยๆนะครับ